ตั้งแต่กับจ้างมาต
เอาหยิบมาเลยค่ะ จะได้ใส่ทีเดียว เรียงทีเดียวเลยค่ะ
กระตามาเป็น แบบเธอเอากันไปน้ำกันมีตั้งขา
โอ้เอานัดไปน้ำหวัง
อืมก็ไปพอได้แล้วก็ไปผู้เดียวอ่ะ
อืม
เฮียทีเดียว
ถุงเอาใส่หนารถป่ะคะ
แม่น
แล้วว่าปิดฝาเสียบหลอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอา
อ่าสตรอเบอรี่นมสดกับกาแฟเนสชงเนสก่อนก็ได้ค่ะ
บ้านนั้นบ้านก๋วยเตี๋ยวข้างบ้าน
จับจับหูด้วยจะจับฝา
ครับหู
หูนะ
บ้านใครนะ
เพราะว่าฝามันคนละไซส์
เดี๋ยวๆมองบ้านนั้น ที่อยู่แม่ร้านก๋วยเตี๋ยว